สายตา บางคนอาจไม่ห่วงใย แต่โตชิบ้าห่วงใยสายตา ด้วยโทรทัศน์สีอายแคร์ที่เนื้อหลอดภาพผสมสารพิเศษ ให้แสงสว่างกำลังดี ให้สีสบายตา รุ่นใหม่อายแคร์คอมีสัญญาณไฟ Green Eye ปรับภาพแสนสะดวกอายแคร์เพื่อสุขภาพตา
ตัวที่บ้านำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต
ดุจสร้อยทองพลิ้วไสวฮอลลี่ผลิตภัณฑ์เมลามีนล่าสุดจากซุปเปอร์แวร์ ประดับลายวิจิตรจากพันธุ์พฤกษ์ธรรมชาติ หรูหรา คู่ควรโต๊ะรับรองในวาระพิเศษของคุณ ชมฮอลลี่ได้ที่พิธีกรซุปเปอร์แวร์ หวีสวยพิเศษ
จาก Teen Age Free Size
หวีไดอาน่าหวีง่ายแสกสบาย มูลค่า 12 บาท ฟรีในทุกกล่อง
หมดเขต 30 เมษายน 2526
สาวๆ มั่นใจ Teen Age Free Size ซึมซับกำลังสอง
เลือกบ้านที่ให้ความอบอุ่นและปลอดภัย
สำหรับคนดี ที่เรารัก เลือกที่พักพึ่งพิงอิงอาศัย เลือกโรงเรียนคู่บ้านมองการไกล เลือกทิพวรรณ
ทิพวรรณ บ้านของเรา
ทิพวรรณหนึ่งมีโรงเรียนเซนโยเซฟและอัดอยู่ภายในหมู่บ้าน
คุณเคยลิ้มลองความอร่อยของโจ๊กตราคนอหรือยัง
โจ๊กขนอหอมกรุ่น
โจ๊กขนอมื้อเช้าทุ่มเวลา
โจ๊กขนอร้อนร้อนจ้า
โจ๊กขนอใส่ปลาท่องโก โอ้โหโจ๊กขนอใส่ไข่โจ๊กขนอมื้อค่ำหอมฉุยถูกใจ
โจ๊กขนออร่อยได้ทุกเวลา
เตรียมโจ๊กรสไก่ตราคนอหอมกลุ่นไว้ที่บ้านสิคะ
โจ๊กกึ่งสำเร็จรูปตราคนอ
อร่อยได้ทุกเวลา
ลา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  หยอกหยอกแล้วชิมยิ้มเริงร่าซอตราเขาทอง
เสริมรสชาติอาหารให้หอมอร่อย ใช้แทนน้ำปลาก็ได้ด้วย ฝาจุกพิเศษเปิดสะดวกปิดแน่นแสนสะอาด
หยอกหยอกแล้วชิมยิ้มเริงร่าซอตราเขาทอง
เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม
ขนมกรอบอาราเร่แจกรถเฟียส2คันและอื่นๆ รวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท เขียนชื่อที่อยู่พร้อมซองเปล่าอาราเร่ส่งบริษัท PTI จำกัด วันนี้ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2526 จับสลาก 26 กุมภาพันธ์ 2526